สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับ ผมดานะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับ และนี่คือรายการ Forex Racing ครับ ประจำภาคเช้านะครับ วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบนาฬิกาแปดนาทีนะครับ เช้านี้ก็มีการบ้านหนึ่งคู่นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ฝึก หาจุดเข้ากันนะครับ วันนี้เป็นคู่ของ AUDCHF นะครับแต่ว่าก่อนที่จะเข้ารายการนะครับ ขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากทดลองเทรด Forex นะครับ สามารถเปิดบัญชีตามลิงก์ใต้คลิปตรงนี้ได้เลยนะครับ มีทั้งลิงก์สมัครแล้วก็ลิงก์สอนวิธีการเปิดบัญชีด้วยนะครับ ส่วนใครที่สมัครแล้วนะครับ อย่าลืมแอดเข้ากลุ่มไลน์แล้วทางเราจะมีคลิปอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับที่คู่ของเช้านี้นะครับเป็น AUDCHF นะครับใน Time Frame Day นะ ในภาพรวมเนี่ยคือแนวโน้มขาลงชัดเจนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาหาจุด Hedging ของเราก่อนนะครับลงเด้งลงใช่ไหมครับ เด้งใช่ไหมครับ แล้วก็ลงนะฮะรู้แล้วแล้วก็จุด Hedging ล่าสุดก็จะเป็น lower high ก่อนหน้านะฮะราคาจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปดศูนย์หกสอง นะครับ ประมาณนี้เมื่อเรากำหนดจุด Hedging เสร็จแล้วนะครับใน Time Frame Day นะครับ แล้วราคาก็เริ่มเข้ามาในโซนแล้วนะโซนราคาตรงนี้คือที่ผมทำไว้คือประมาณ เจ็ดร้อย จุดนะครับ ต่อไปเราจะไปหาจุดเข้าใน หนึ่ง ชั่วโมงกัน ใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยนี่คือกรอบราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย จุดนะครับ ตัวนี้เป็นจุด Hedging ครับใน Time Frame Day นะฮะตอนแรกมาดู อาร์ เอส ไอ ก่อน Overbought หรือยัง Overbought แล้วนะครับ ราคามีการลงเด้งลงหรือยัง ลง เด้ง ลง เริ่มแล้วนะครับ ที่เหลือก็คือเราแค่ไปเฝ้าหน้าเทรดกันนะครับ รอจังหวะที่กราฟเขาเด้งขึ้นมา ให้ใกล้กับจุด Hedging มากที่สุดนะครับ เอาความเสี่ยงที่เพื่อนๆรับความเสี่ยงได้นะครับ แล้วค่อยพิจารณาวางแผนออกออเดอร์ sell นะครับ แล้ว ที พี ก็เหมือนเดิม ให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย จุด หรือว่าแนวรับเดิมด้านล่าง นะครับ และการกลับตัวก็อย่าลืมนะครับ มีการกลับตัวสองแบบนะครับ นี่คือแบบแรกนะที่เราจะเจอบ่อยๆนะครับ แล้วแบบและการกลับตัวแบบที่สองก็คือเป็นการลงเด้งลงสองรอบนะครับ แล้วจังหวะที่เขาเด้งเนี่ยรอบเนี้ยเราถึงจะมาวางแผนออกออเดอร์ sell กันในจุดนี้จังหวะที่เขาเด้งนะครับ แล้ว ที พี ก็เหมือนกัน อยู่ที่แนวรับเดิมหรือว่าตั้งห่างจากจุดทุนที่เราเข้าประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย จุดนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปคำนวณ เอ็ม เอ็ม ดูนะครับ ว่าเราจะสามารถออกหลอตได้ที่จำนวนกี่หลอตนะครับ ตามทุนที่เรา มีอยู่นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็สามารถเทรดในพอร์ตทดลองเทรดได้นะครับ ลองวางแผนหน้าเทรดกันดูได้นะฮะแล้วอย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่าได้ราคาใกล้กับจุด Hedging เท่าไหร่เนี่ยความเสี่ยงเราก็จะยิ่งน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็รอจังหวะดีๆนะครับ เพราะว่าการกลับตัวของราคาของเขาเนี่ยมัน ลงเด้งลงใช่ไหมครับ ครั้งแรกนะครับ แล้วเขามีโอกาสที่เขาจะเด้งขึ้นไปสูงนะครับ หรือว่าอาจจะเด้งขึ้นมาแค่ถึง ตรงแนวต้านเดิมตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้เราไม่แน่เราไม่ทราบนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆจะวางแผนแล้วว่ารับความเสี่ยงได้ที่เท่าไหร่ นะ ถ้าใคร รับความเสี่ยงได้มากก็อาจจะเข้าตรงนี้เลย ใครรับความเสี่ยงได้น้อยก็อาจจะรอจังหวะเข้าเด้งขึ้นมาใกล้กับจุด Hedging มากที่สุดนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับ การวางแผนของแต่ละท่านแล้วนะครับโอเคนะครับเส้นคาดการณ์ผมจะเอาคร่าวๆประมาณนี้นะ ส่วนจุด stop loss นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นจุด Hedging นะ ถ้าเทรดโดยวิธีการ Hedging นะครับ risk กับ reward เนี่ยมันจะดูไม่คุ้มค่านะครับ แต่ว่าเราก็เทรดตามแนวโน้มนะครับ เราเทรดตามเทรนเราไม่ได้สวนเทรนนะครับ แล้วเราไม่ได้ใช้จังหวะที่กราฟเขาวิ่งเยอะนะครับ เพราะเราจะออกอยู่ที่หนึ่งล็อตนะครับสำหรับทุน สามพัน เหรียญ นะครับ เราก็จะไม่ได้เน้นแบบว่ากราฟเขาวิ่งแบบ run ยาวๆนะครับ แค่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย จุดเราก็พอแล้วนะครับ มันก็อาจจะแตกต่างจาก หลักการที่เราได้ยินกันส่วนใหญ่นะครับ ก็คือเขาต้องการ risk reward เนี่ยมันต้องมันต้องคุ้มอ่ะอย่างน้อยต้องสองเท่านะครับ ไม่งั้นมันก็ได้ไม่คุ้มเสียนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็คือความเสี่ยงมันเยอะไปนะครับ แต่ทีเนี้ยของเราเนี่ยคือเราเทรดตามแนวโน้มใน time frame day เป็นหลักนะครับ ถ้าถ้า time frame หลักเนี่ยเขายังเป็นขาลงอยู่แบบนี้นะครับ ไม่ว่าราคาใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาจะพลิกยังไงก็ช่าง สุดท้ายแล้วนะครับ มันก็จะไปตามแนวโน้มหลักของ time frame day เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเทรนเขายังไม่เปลี่ยน นะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้มาแทนในการ ลดความเสี่ยงของเรานะครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบ Hedging ก็ไปตั้ง เอส แอล ก็เปลี่ยนจาก Hedging เป็น เอส แอล ได้นะครับ แล้วก็ใช้จำนวนหลอตที่ลดลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ AUDCHF นะครับ ผมก็จะทำเส้นคาดการณ์คร่าวๆไว้ประมาณนี้นะ ที พี ก็จะเอาไว้แค่นี้นะครับ จุดเข้านะครับก็จะอยู่ในโซนนี้แหละครับ พอถึงตอนนั้นเพื่อนๆก็ต้องตัดสินใจแล้วนะครับ ว่าจะเข้าเทรดหรือไม่เทรดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของเราถามใจตัวเองนะครับ โอเคสำหรับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไปฝึกเฝ้าหน้าเทรดหาจุดเข้ากันได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ